กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงบ่ายๆมื้อนี้นะครับ อากาศที่แสนร้อน ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส ไร้เมฆฝน ไร้เมฆบดบังพระอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นัดกันมาซ้อมหมอลำครับมื้อนี้ มีใครมาบ้างหรือยัง ตอนนี้รถพระเอกฮอตดี้มาถึงแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ย คือเย็นสบายสวยๆดีเถอะ <laughs> ว่าอยากว่าอยากพากหนังผีขี้ข้านฮ้อนมาฮ้อนอะไรก็ได้พวกนี้เอามากันแล้วนะครับมึงมีผู้ใดมาแน่แล้วทีมเฮาเจ้าเฮ็ดหยังกันทางใน
เขาไปหลายแล้วดิ
เงี้ยบ่
เนี่ยครับว่าเพิ่นเขาไปหลายก็ตามเพิ่นแล้วผมสิกิน
อืมว่าสิมานอนตากแอร์เย็นๆเนี่ยโอ้สวัสดีครับ
บอกแล้วจะไปซองเต็นน้ำเขาไปยากมากยาก
สวัสดีครับสวัสดีพี่ฮอตครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนไปลองเฮ็ดเบิ่งไปนอนสมาธิ
หืม
ได้อีหลี
เฮ็ดได้หยัง
หลับเลย
นอนสมาธิ
นอนสมาธิ
ได้ตัวใด ได้สองตัวหรือสามตัว
เดี๋ยวจะปลุกปลุกข่อยแหน่ข่อยบ่ทันตื่น
อืมตอนนี้มากันแล้วนะครับ ทีมงานน้องๆนิวเจนก็ดี ผู้นำทีมงานก็ดี พระเอกวัดสวัสดีครับครู
เหนื่อยเป็นไงบ้างพ่อนานเมื่อคืนสู่แห้ง
ฮะ อ่า
สู่ก็ลูกหอดตีนึง
เอาตัวเลขเอามันครบแบบที่ก็จะกด
สวัสดีหนูหิน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เว้ากับน้องไปมื้อนี่เว้าหยังแหน่
ถามว่าปวด ปวดกระดูกกระเดี่ยวบ่
ว้าวแล้วพ่อสัมภาษณ์
ธรรมดานิดหน่อย
เออ
ปีนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อจะเต้นด้วยใช่ไหมคะ
มื้อแรก
พ่อเป็นนิวเจนไง
แม่นเต้น
เอานิ้วเจด
พ่อเป็นนิวเจนนี่ปีนี้
อ๋อ
เป็นนิวเจน
เนี่ยเต้น
หมอลำทุกคนพร้อมผู้จัดการ
พ่อเต้นอีหลีบ่นี่
มาฮะ
เต้นอีหลีบ่ค่ะ
อีหลี
เต้นอีหลี
แดนชายมันไม่มี
เออมันจะ
สิบ่ได้
อืม
ไปเต้น
หิวปีกขึ้นบ่พ่อ
ช่วยกัน ฮะ
เออมันจะไปเต้นเล่น
สิบ่ได้หิวปีกขึ้นเวทีบ่วัน
บ่ล่ะเห็นพ่อก็บ่ทันดูขูปานนั้นดอกคือ
อืมกันรออยู่
เห็นว่าครูยังว่าไปได้
เออ เอาเต้นได้เด้อเมื่อคืนนี่
อืม
คนตาเหลืองๆเชื่อถือไม่ได้หรอพ่อ
อ้าว
<laughs> ก็ตาเหลือกๆที่ถือไม่ได้
โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
ดูดูมีการทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
ปิดครับพ่อแม่พี่น้อง
เหนือมันเธออยู่ดิ
ไอ้มิ้วหอดใช่ไรมิ้วมาเสือ
มาแต่ไส
มาแต่ห้องค่ะ
ใน
หืม
ไม่มาแต่
ในแปลงใหม่แล้วมิ้วอยู่ไหมมิ้วมาไหมนี่
ไปไสมาเนี่ย
มิ้วอ่ะฮะ
มาแต่หนองบัวลำภู
มาจากหนองบัวลำพู
จ้า
งานปูแล้วล่ะเตี่ย
แล้วละค่ะแล้วเมื่อวานก็เลยไปเขา
อืม คนหลายบ่ไปหนองบัว
ก็เลยเข้าไปนอนบ้าน
อย่ามาโกหกเธอเธอน่ะตัวเธออย่ามาตัว
ป้าเตือนยางมาสำนีเหี่ยวแตกเหี่ยวสะเนี่ย
เธอไปอยู่กรุงเทพโดนเธอโดนตัวเป็นใช่ไหม
พ่อบ่ได้ไป น้ำพ่อบ่
เธอไปโดนเติบ
ที่แรกว่าสิไปยันบ่ทันเวลานี่เดี๋ยวบ่ทัน
เธอไปโดนเติบ
ไม่เขาแปดนาทีแล้ว
แม่น ที่แรกก็ว่าสิพอดีไปงานบ้านพยุทธมาเมื่อเช้ามันเลยช้า พอหยุดเราก็เฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ อันนี้
เต้ง
ครับ
อ้อมอ้อม
ได้หยังกิน
โอ้ยสวัสดีครับ
เต็งครับ
สั่งข้าวกะเพราแล้วก็อ่อมน้องงัว
เหรอ
พระเอกโควิดอันเฮ็ดอ้อมน้องงัวมาถูกกินมามา
สิ กินข้าวกินข้าวเจ้ากับอ้อมน้องงัวนี่นะ
งัวออกลูก เออพ่อมา
ครับ
แป๊บนึงอีแบวปลา นี่ข้าวเหนียวข้าวมีพ่อ
มากันแล้วครับกินเลยเอาเลยเอาเลย
กินอ้อมน้องงัวครับ
อืม มีหลายๆคนครับ
อากินข้าวไป
ใส่อ้อมน้องงัวเดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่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  มาเปลี่ยนมานั่งพี่ ห่อนก็เป็นห่อนมาเปิดพัดลม
ก็เปิดแคน
หานาทีได้แม่เด้อกินข้าวแป๊บนึง
อืม ครับบรรยากาศก่อนช่วงสวัสดีครับแอดมิน โอ้ฮ้อน ยัง อืม ยังมาสำนีกับเหี่ยวแตกสะสะพี่น้อง ครับบรรยากาศการ รวมตัวกันวันนี้นะครับ ทีมงานพระเอกนางเอกมาซ้อมหมอลำกัน ได้จักก่อนแล้ว
ได้จักก่อนจังได๋ยังว่าผมนอนสมาธิ
ผู้ได้ได้ก่อนล่ำไปล่ะท่องท่องให้มันได้ทุกคนเด้อ
ประเภทก่อนล่ำผมก็ได้แต่มือแรกไปแล้ว
<laughs> ก่อนลำได้แต่มือแรกแต่ว่าทองเข้าสมองไป นั่นแหละ
บ่แม่นได้ก่อนล่ำนี่แหม
นั่นละ
บ้านทองได้ไปแล้ว
บ่ทันได้ บ่ทันเข้าสมองเพราะโตอยู่ มือรุ่นก็เอาไปนอนหมุนไว้ให้มันไหลเข้าเองมือรุ่น
เป็นปกติแล้ว
เอาเมื่อกี้มันจะได้ไปเอาติ ไปเอาหนังปลาว่าให้ผู้ว่ากินสามสี่ขวด
นี่ อืม
แล้วพรุ่งนี้ ต้องจัดเต็มนะครูพึ่ง
เวลาทองได้ไป ก่อนแล้ว
เราบ่มีก่อนล่ำ
เอาบ่มีมีคำเว้าวะ
บอ
เว้าวางใด
บ่บอกแล้ว
เต้นครั้งหนึ่ง
เสด็จพ่อเพคะ
ไปอยู่ในด่านกองนี่ก็
แต่แต่แต่
ต้องพัฒนาเจ้าของอย่างแถวหน้า
เว้า เว้า
อันนี้เสด็จพ่อบ่ค่ะ
หมัวคนละเมืองเด้อ คนละเมืองคนคนละเผ่าพันธุ์
เสด็จพ่อเราบ่ทันมาอยู่
ฮะ
นี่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 
อ๋ออีกผู้หนึ่งมันบ่เสด็จพ่อสิมาฮอดยามใดบุ
นี่นี่แกม
วันนี้ก็มีน้องๆรุ่นใหม่เข้ามากันด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่พามา
กินเป็นกระตอกกินเป็นได้หน่อย
เอกอยู่หน้าจอ
กินเด้อ มั่ว จะกินแต่กล้วยอะไร
ดีให้การไปไหนเนี่ย
ก็บ่ได้เป็นหยังนี่ล่ะก็สำบายดี
แสดงว่าทนทานแผลลูกก็ปวดไปหมดก้มถูสบู่ก็ได้มาสอบ
ซ้อมนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวมันก็ชินดอก
ติดตามช่องน้องเน่ช่อง
ใช่เขาถ่ายให้แบบ
อืม
น้องครูพึ่งด้วยนะครับ
พี่วัดน้องนัดแล้วก็อะไรนะ
แล้วก็น้องงัวครับ
แล้วเฮ้ยบ่แม่นนี่
น้องโควิดครับ
น้องโควิด อันนี้น้องพิษนะครับนี่แม่เจียน
พี่เต้นยี่ดีบ่
อีหลี
ฮะ
อีหลี
มันขึ้นนะครับว่าซ้อม
อันนี้
เขาเมื่อยแต่
แม่นฮอตตีหนึ่งพุ่น อันนี้ผู้จัดการผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการ ผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการ
เอามูลแล้วเสด็จดีไหม
<laughs> โอ้ยก็บ่ได้ขี่ไล่บันไดเรื่องหุ้นก็ได้
อันถ้าเต้นปีนี้เป็นไงพะนั่น
หืม basic basic
เต้นได้เสยแบบเลิศ
basic basic
เนี่ย
เคยเต้นมาเบิดแล้วทามื้อนี่นะ ยี่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังรอนะครับ ทีมงานหมอลำ ศิลปินหมอลำทีมงานหมอลำของเขากำลังเดินทางมา พี่ว่าเดี๋ยว
วรชัยอยู่ไหนเหรอวรชัย
ถ่ายลงกลุ่มนะหัวหน้าป้อมแปม ถ่ายลงกลุ่มด้วยนะ ศิลปินเรามาถึงกันแล้ว กลุ่มให้ เราเวลาศิลปินเข้ามาครับพี่น้อง วันนี้เราก็จะได้ซ้อมลำกันเป็นจริงเป็นจังวันแรกนะครับ ฝากพี่น้องเขาติดตามนั่นเด้อครับเท่ากำกระดำปีนี้ ม่วนมันฮาแน่นอน
อยู่ในกลุ่มเหรอ อยู่อยู่นะ
อยู่นะ โทรหาอะไรมีเฟซเรา
ปีนี้เราจะได้เห็นนักเต้นใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ปีนี้ พี่น้อง จะมีนักเต้นมีน้องๆนิวเจนใหม่ ๆ เข้ามาด้วยนะครับ
วรชัยอยู่ในกลุ่มไหม
อยู่อยู่อยู่ครับ
มันแอดจากไหนนี่แอดวรชัย
ไม่ได้เออยังมาแรง
อยู่ในกลุ่มไหน
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้อง ฝากติดตามน้ำเด้อทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีสอง พี่น้องเฮา มักผู้ใดชอบผู้ใดพระเอกน้อยนางเอกน้อยพระเอกใหญ่นางเอกใหญ่ เก่าใหม่มาหน้าตา เพียบนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ